สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องชวนตกปลา by น้าต่อ Fishing Day Thailand นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาผ่ารอกตัว ฟิชเทค คอบบร้าเนี่ยนะครับผม รอกตัวนี้ผมก็ใช้มาหลายครั้งแล้วนะครับผมหลายงานแล้วนะครับผมแต่พอดีผมไม่ได้ ช่วงผ่าผมไม่ได้รีวิวนะครับผมอันนี้พอดีผมจะล้างรอกนะครับผม ก็เลย ทำคลิปเพื่อจะผ่าดูให้น้าทุกท่านได้ดูข้างในนะครับผมสเปคของรอกตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปตามเลยครับผมครับตอนนี้ก็มา ดูสเปครอกแบบคร่าวๆนะครับผมสเปครอกคร่าวๆของตัวนี้ก็ นี่นะครับผม เป็นรอกรอบ 7.3 นะครับผม รอบ 7.31 นะครับ ลูกปืนรอกอยู่ที่ 10+1 นะครับผม 10+1 แล้วก็ น้ำหนักเบรกอยู่ที่ 8 กิโลนะครับผม แล้วก็ น้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ 215 กรัมนะครับผม น้ำหนักตัว เราชั่งดูนะครับ ครับผมน้ำหนักจริง อยู่ที่ 214 นะครับผม ก็ ส่วน สปูลตัวนี้เป็นสปูล ตรง ปูนตื้นนะครับผม จุดสาย 0.22 อยู่ที่ 100 เมตรนะครับ สาย 0.18 อยู่ที่ 140 นะครับผม 140 เมตรนะครับ ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวไงมาผ่าดูเลยนะครับผม ว่าสเปครอกภายในเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มผ่ากันเลยนะครับผม มาดูสเปคภายในกัน ตัวล็อกรอกจะอยู่ด้านล่าง ตัวล็อกฝาปิดรอกครับ ด้านล่าง ครับ มีลูกปืนหนึ่งลูกที่ฝานะครับผม แต่นี่ผมเปลี่ยนเป็นลูกปืนแต่งไปแล้วนะครับ หนึ่งลูกนะครับผม ลูกที่สองอยู่ที่ ปูนนะครับผม ชมภายในกันครับ ครับ แล้วก็ ปืนอีกหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้นะครับ มีลูกปืนกันตีกลับ หนึ่งลูกนะครับตรงนี้ กันตีกลับหนึ่งลูกนะครับตรงนี้กับ ลูกปืนแกนเสานะครับผม ประคองแกนเสาลูกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ลูกปืนกันตีกลับอีกลูกนะครับผม ดูด้านในนี้นะครับผม ครับ แล้วประคองแกนเสานะครับผม แล้วก็มีลูกปืนอีกลูกนะครับผมที่ตัวปรับคอนตะปูนนะครับผม นี่นะครับผม มีอีกหนึ่งลูกที่ตัวปรับคอนตะปูนนะครับผม เรามาดูเฟืองกันครับผม เฟืองเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับผม เพราะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเฟืองเพราะมันเป็นรอบ7นะครับผม ก็ใช้กับงานชะโดได้นะครับผม มาดูเบรกกันครับ เดี๋ยวมาดูเบรกกันครับ เบรกหนึ่งแผ่นนะครับผมอยู่อีกนี่หนึ่ง เป็นเบรกคาร์บอนนะครับผม แล้วก็ อีกแล้ว และนี่อีกหนึ่งแผ่นนะครับผม เบรกเป็นคาร์บอนนะครับผมคาร์บอนนะครับผม เบรกเป็นเบรก สามชั้นนะครับผม คาร์บอนนี่ อีกแผ่นหนึ่งนะครับผมแล้วตัวล่างอีกแผ่นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับผม ครับ ก็เป็นเล็กตัวนี้อีกลองหนึ่งครับผม แล้วส่วน นี้ pinion gear นะครับก็ไม่อะไรนะครับผม แล้วลูกปืนก็ จะมีลูกปืนแกนเสาอีกตัวนะครับผม แกนเสาตรงนี้ แกะดูนะครับผม ครับผมนี่ลูกหนึ่งนะครับผม ลูกปืน ครับผมสเปครอกตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ผมเริ่มบอกแล้วครับผม แล้วก็มีลูกปืนอีกลูกนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับผม ประคอง pinion gear อยู่นี่นะครับผม ลูกนะครับผม ครับผม อันนี้ก็สเปคก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้านานาท่านใด สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใน ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมจะไปตอบให้นะครับผม นี่ก็คือสเปคโดยรวมของรอกฟิชเทค คอบร้านะครับผม จากค่าย BPO ตามผลงานด้วยนะครับ